Can I touch it? Hello. Hello. Is he a male or female?
It's a boy.
It's a boy. Hello. Oh, thank you. Hello. เป็นน้องเป็นผู้ชาย นี่เรามาอยู่ที่ Art Festival นะครับ จัดขึ้นทุกปีที่ Woodland เมืองโปรดของป่านที่อยู่ใกล้บ้าน ที่ว่าเป็นเมืองที่ถูกโหวตให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในสหรัฐนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ไปคุยกับคุณตำรวจม้ามาแล้วก็มีนำบัตรด้วยเว้ย ก็เป็นม้าเขาชื่อเจค <laughs> แล้วก็จะมีคำคมจากวินนี่เดอะพูด้วยนะ น่ารักมากเลยอ่ะ ไหนรีวิวชุดเนตตี้ดีกว่า โอ้โห เหมาะกับการมาเดินชมศิลปะเป็นอย่างยิ่ง ไหนตี้ชี้ให้หน่อยเราอยู่ตรงไหน
ตรงนี้
อือฮึแล้วงานจัดตรงไหนล่ะ
แล้วเขาก็เดินเข้ามาในนี้ใช่ไหมเขาก็จัดตั้งแต่ตรงนี้เดินถืออย่างนี้
อ๋อก็ริมน้ำโอเค บรรยากาศก็ ว้าว คือเอาจริงไหม ป่านอะไม่ค่อยคาดหวังกับการจัดงานของที่นี่ เพราะว่าไปมาหลายงานแล้วนะครับ บรรยากาศมันไม่เหมือนกับการจัดงานที่ไทยนะ บอกไม่ถูกอะแต่ว่าเขาเรียกว่าไม่คาดหวังแล้วกัน ดูเป็นบรรยากาศสนุกๆนะครับ โหมีโชว์กายกรรมโยคะฟลายอันนี้ก็เป็นโซนให้ทำกิจกรรมให้เด็กๆทำ อ๋อ เป็นปะติดใส่จาน เอ้ย น่ารักจังเลย <laughs> โอ้ยรูปนี้ดี
เออ อันนี้ดี
รูปวิวทิวทัศน์นะ ดูยังไงก็ดี มันเหมาะกับการเอาไปแต่งบ้านเกือบที่สุดแล้วป่านว่า ก็คือบ้านอ่ะ มันไม่ได้อยู่ท่ามกลางวิวทิวทัศน์ไง การมีรูปวิวทิวทัศน์ในบ้านอ่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ โอ้อันนี้งานดี เออ นี่เป็นภาพวาดนะ อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนเลย ได้อารมณ์ดี มันได้อารมณ์ ได้อารมณ์แบบความนิ่งๆที่เคลื่อนไหวอะเนาะ นี่เป็นงานโลหะนะครับเท่จัง อันนี้ป่านก็อยากทำนะพวก ที่งานแล้วมันดูเคลื่อนไหวอะ อันนี้เป็นกระจกนะโอ้ยแพ้สีจัดๆจังเลยอะ <laughs> เป็นไหมอะเวลาดูสีจัดๆแล้วเรารู้สึกเหมือนแบบเราเป็นเด็กเหมือนอยู่ในสนามเด็กเล่นแล้วก็ สนุกสนานอะไรเงี้ยเวลาเห็นสีที่มันตัดกันแรงๆหรือสีแม่สีแท้อะไรเงี้ย ป่านรู้สึกว่าความสีสดสีแท้อย่างเงี้ยมันให้ความรู้สึกบริสุทธิ์ดีนะ โอ้งานนี้แบบ สนุกดีนะเป็นดูเป็น monster เซรามิกนะครับ นี่เครื่องครัวไม้ ไม่ถูกนะครับเนี่ย25เหรียญเลยนะ แต่ว่าเป็นไม้อย่างดีแหละ ไม้เนื้อแข็งไม้อะไรไม่รู้นะ เนี่ย20เหรียญขึ้นหมดเลยนะครับ เครื่องครัวไม้ โอ้งานนี้ดีมากเลย มันเป็นแบบว่าเหมือน floating ขึ้นมา เป็นภาพถ่ายแล้วก็จัดแสง ให้มันดูเหมือนเรืองแสงอะ
And here with these fireflies, you get to see their path too, but because they blink on and off, you get to see the path interrupted as they're flying.
โอ้ชอบของคนนี้ ป่านชอบงานสีสดๆแบบเนี้ยแล้วก็มีรอยพู่กัน ชัดๆมันดูจริงใจดีมันดิบๆดี ดูแล้วสะใจ
ก็คือคนซื้อของกัน
คนซื้อของกันมากมายเลยป่านคิดว่าปีหน้าป่านอยากจะมาตั้งบ้าง แต่ไม่ได้ตั้งใจจะขายนะอยากมาดูเป็นบรรยากาศของ คนจัดร้านมั่ง เป็นอาชีพเก่าป่านนะอาชีพตลาดนัดเนี่ย ป่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้สูงมากเลยนะครับเอาเข้าจริง แต่เนี่ยพอเราเห็นคนถือของกลับบ้านถือลูกกลับบ้านอ่ะ ที่เนี่ยเขามีวัฒนธรรมการแต่งบ้านสูงหมายถึงว่าเนี่ยบางลูกป่านก็ได้ยินว่าแม่แม่จะขอซื้อรูปไปติดห้องนอนตัวเองเขาก็ เขาเรียกอะไรมันเป็นวัฒนธรรมอ่ะเนาะเข้าใจได้ มันก็เลยมีการซื้อขายกันคล่องนะครับ ใช่ โอ้อันนี้ดีมากเลยอ่ะ คือ มีนกด้วย คือด้วยความเรียบๆอ่ะป่านคิดว่า เวลามันไปแต่งบ้านอ่ะมันอยู่กับบ้านแบบไหนก็ได้ถึงบ้านที่ ดูฟู่ฟ้าทางด้านเฟอร์นิเจอร์ mix and match ก็อยู่ได้ หรือบ้านที่แบบว่า เรียบง่ายอยู่แล้วติดเข้าไปก็ดูดี เฮ้ยดีมากเลยอ่ะ เนี่ยเป็นความตั้งใจนะว่าอยากจะทำให้มันเรียบง่ายแบบนี้ขึ้นได้แต่ว่าในความเรียบง่ายมันกระบวนการคิดกว่าจะเป็นมามันซับซ้อนมากเลยนะครับ โหอันนี้ทำยากนะ ประกบไม้หลายแบบ นี่แต่ละจุดเขาก็จะมี bench ที่เป็น artist มาทำนะครับ ก็จะอยู่ตามจุดต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปไล่ดูกันก็ได้ เขาจะให้คนมาออกแบบไว้ น่ารักเนาะ โหชอบงานที่เป็น สีน้ำมันแบบนี้ คือตอนนี้อยากทำงานสีน้ำมันมากเลยนะ แต่ว่าไอสถานที่มันไม่ค่อยอำนวย เวลาทำอ่ะ มันจะต้องมี ขนาดพอสมควรไง แล้วถ้าป่านทำอ่ะ มันก็คงไม่มีที่เก็บเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งพอมันทำในห้องอ่ะ เป็นสีน้ำมันกลิ่นมันก็จะคุ้งๆหน่อยนะครับ คิดว่าเดี๋ยวช่วงตอนที่กลับไทยค่อยทำดีกว่า จุดประสงค์ของการมา art market วันนี้นะ ก็ศึกษาการตลาดนะครับ มาดูว่าเขาทำอะไรกันยังไง เท่าที่สังเกตดูนะ เขาก็จะทำเป็นแนวของเขาอะหมายถึงว่า จุดแข็งหรือจุดเด่นอะไรเขาก็จะพยายามโชว์นั้น เช่นร้านนี้วาดเกี่ยวกับดอกไม้ เขาก็จะเป็นดอกไม้หมดเลย จะไม่แบบหลากหลาย ซึ่ง ตามหลักการตลาดมันก็ทำให้เข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็ชัดเจนเวลาคนมาซื้ออย่างเงี้ย มันก็ คนนี้ก็ต้องดอกไม้ คนนี้ก็ต้องนก คนนี้ก็ต้องอะไรแบบเนี้ย คนนี้วาดฟู่ฟ้าไปเลย ประมาณนั้น แล้วก็อีกอันนึงที่เห็นก็คือ มันจะมีรูป original กับรูปแบบปริ้นเนี่ยเขาก็จะวางแบบปริ้นไว้ข้างๆ ก็ใครที่ซื้อราคาของรูป original ไม่ไหว ก็ซื้อเป็นปริ้นก็จะเข้าใจง่าย รวมถึงรูปปริ้นเนี่ยมันจะมีขนาดที่ เล็กกว่าบางที ก็จะเหมาะกับการไปตกแต่งใน พื้นที่ที่ต่างกันนะครับ แม้กระทั่งบางคนที่ทำเป็นพวก sculpture เป็นชิ้นเป็นอันอย่างเงี้ยนะครับเขายังขายภาพปริ้นเลยนะเขาถ่ายรูปของ product ของเขาเองมาขายเป็นรูปอีกทีหนึ่งเว้ย ก็ ไม่น่าเชื่อได้รับความนิยมเหมือนกันนะ ส่วนมาก artist ที่เห็นนะจะเป็นคนที่มีอายุหน่อยนะครับ ดูเราๆแล้วน่าจะ40ขึ้นละ ยังไม่ค่อยเจอเด็กๆเลย สงสัยเป็นอาชีพเก่าแก่ไปแล้วมั้ง <laughs> เด็กๆไม่ค่อยทำ ชอบจนต้องขอกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะ มันเรียบง่ายมากเลยอ่ะ พอมันง่ายจนเราเข้าใจง่ายๆอ่ะ เวลาดู มันสะท้อนทำให้เราคิดอะไรได้กว้างมากๆเลยอะครับ
เออ
มีดนตรีแล้วก็ food truck เอาหินมาเรียงเป็น ภูเขาเว้ย เฮ้ยได้นะอารมณ์ได้เลยนะ ว้าว น่ารักกุ้ง บ้านต้องใหญ่แค่ไหน โหวันนี้งานดีมากครับ เทคนิคอะไม่รู้นะ แต่อารมณ์ที่ รูปปั้นมันฉุดมันรั้งมันแสดงถึงความตึงเนี่ยโหได้อารมณ์มาก ก็ถือว่าเป็นการเสพศิลปะชนิดหนึ่งนะซึ่งเป็นการเสพศิลปะที่ป่านชื่นชอบมากเลยนะลองจากการที่ไปเที่ยวธรรมชาติหรือการคุยกับคน อันนี้ป่านถือว่าเป็นอันดับ2เลยก็ได้ที่อันดับ3สิคุยกับคนอันดับ2แล้วก็ ชอบมากกว่าการไปดูในแกลเลอรี่หรือ museum อีกนะครับเพราะว่านี่แม่งคือแบบชีวิตจริงอะแล้วเขา เรียกว่าทำเพื่อมา ตอบสนองคนแบบเอาไปอยู่ในบ้านของเขาอะนึกออกปะ สุดท้ายก็ห้ามตัวเองไม่ได้จริงๆนะครับตอนแรกอะ <laughs> ว่าจะไม่เล่นแล้วนะสีน้ำมันอะแต่พอไปเดินงานวันนี้ แล้วก็ครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลาแฮตตี้ไปซื้อสีน้ำมันกันเถอะ นะอ่ะ ตามนั้น แล้วมันก็ต้องมีตัวผสมด้วยนะครับพวกน้ำมันทำละลายจริงๆมันก็มีมากมายแล้วอันที่ป่านชอบมันไม่มีขาย แต่เราจะลองใช้ลิควินดูแล้วกัน ป่านอยากให้มันสีหนาๆนะ นี่คือความจริงอะไอ้สีน้ำมันเนี่ย ซื้อไปวาดรูปเล่นเลยนะครับ แบบอดใจไม่ได้จริงๆเห็นรูปวันนี้แล้วแบบเฮ้ย มันต้องเล่นแล้วแหละ <laughs> แต่อย่างหนึ่งนะ ป่านว่ามันเอาไปใช้ในงานไม้ได้แต่ค่อยไปคิดอีกทีเพราะดูแล้วไอ้รูปแบบที่ป่านจะทำขึ้นเรื่อยๆมันก็จะเป็นรูปแบบที่เรียบง่ายใช่ไหมครับ แต่ว่าการที่เรามีวัตถุดิบกระจุกกระจิกพวกนี้ใส่ลงไปในความเรียบง่ายของเราอะ มันก็จะเพิ่ม ลูกเล่นอะไรบางอย่างได้ ฮ่าฮ่าป่านมาซื้อเลโก้ครับแต่ว่าเป็นเลือกแบบ ไอ้นี่เองได้เลือกชิ้นก็มีที่คีบน่ารักจัง ที่ไทยก็มีแหละที่พารากอนเคยเห็น ก็คือเราซื้อถังก่อน แล้วก็เลือกสีนี้เลือกชิ้นตามใจชอบเลย เออ ซึ่งป่านนะก็อยากจะสะสมพวกสีขาว
เราจะมา Open Box รองเท้า Kate Spade อันใหม่
ดูสิกล่องเป็นแบบดึงได้ด้วยนะกระดาษก็มีลายดอกไม้ด้วยนะ
เป็นรองเท้าแบบใสเปิดซ่อนเลยค่ะ เอ้ยตื่นเต้นจังเลย เราต้องลองใส่ดีป่ะ
โหตรงนี้มันตรงยางมันเป็นลายหัวใจด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เหมาะกับการที่คนชอบทาเล็บเท้านะไว้โชว์เล็บได้ ไม่นะ